นี่คือนิยายสืบสวนภาคต่อที่มีความสนุก ตื่นเต้น ลุ้นระทึก ในขณะเดียวกันก็ยังคงมีความค้างคาบางอย่างครับ นี่คือหนังสือฆาตกรมนุษย์กบกับศพปริศนาถึงเวลาออกฆ่าอีกครั้งครับ นี่ครับหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นภาคต่อจากเล่มแรกที่เราเคยรีวิวไปแล้วไม่นานนี้ครับ แล้วก็ผมก็รีบไปจัดเล่มนี้มาเลยครับ เพราะว่าอดใจรอไม่ไหว แล้วก็อยากรู้ว่าภาคต่อเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ หนังสือเล่มนี้เล่าเรื่องราวต่อจากเล่มก่อนเลยครับ ฉะนั้นแล้วใครที่ไม่เคยอ่านเล่มก่อนเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าอ่านเล่มนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่รู้เรื่องครับ นี้ต่อจากเล่มก่อนโดยที่เป็นตอนต่อกันเลยครับ ก็คือว่ามีตัวของมนุษย์กบที่ไปหน้าบ้านของผู้ชายคนหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยน่าจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในบ้านครับ ในด้านหลังของเล่มหน้าปกเนี่ยก็พบว่าในบ้านเนี่ยเกิดการระเบิดครับทำให้ชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยแตกกระจายไปเต็มบ้านครับ นี่คือคดีแรกที่เกิดขึ้นในหนังสือเล่มนี้ครับ เหมือนที่ผมบอกไปครับว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือภาคต่อ ถ้าใครไม่เคยอ่านเล่มแรกเนี่ยไม่ควรอ่านเล่มนี้ครับ แต่ว่าถ้าใครเคยอ่านเล่มแรกมาแล้วเนี่ยเล่มนี้ต้องอ่านครับ เพราะว่าเล่มแรกเนี่ยจบไปแล้วนะ แต่ว่ายังมีความค้างคาครับ พอมาอ่านเล่มนี้เนี่ยถามว่าเคลียร์ทุกประเด็นหรือยัง ถ้าจะให้เคลียร์ก็เคลียร์ครับ ซึ่งจากที่ผมไปสำรวจมานะครับ ก็พบว่าในฉบับต้นฉบับเนี่ยนะครับมีทั้งหมดสามเล่ม ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าเล่มนี้คือเล่มที่สองจากในสามเล่มนั้นไหม หรือว่าฉบับภาษาไทยเนี่ยแปลจากสามเล่มเนี่ยมาเป็นสองเล่มแทนนะครับ แต่ว่าผมคาดว่านี่น่าจะเป็นเล่มที่สองจากสามนะครับคำถามตัวใหญ่เลยคือว่าในแต่ละเล่มที่เราอ่านทั้งสองเล่มเนี่ยเนื้อเรื่องจบสมบูรณ์ไหม ผมบอกเลยครับว่ามันก็สมบูรณ์ไปในตัว แต่ว่าถ้ามีภาคต่อมันจะยังสนุกแล้วก็ยังมีอะไรที่ยังไปต่อได้ครับ ในเล่มนี้ก็เหมือนกันครับ ในตอนจบเนี่ยมันเหมือนยังมีอะไรที่มันไปต่อได้อีกนิดนึงครับ คือผมคิดว่ายังไปต่อได้อีก สองสามร้อยหน้าครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าหนังสือเล่มนี้ถ้าให้สรุปครับ เหมาะสำหรับการอ่านต่อจากเล่มก่อน เป็นหนังสือที่ยังคงความสนุก ตื่นเต้น ระทึกขวัญ หนังสือสืบสวนของคุณชิจิรินากายามะเนี่ยที่เป็นจุดแข็งแล้วก็เป็นเสน่ห์ของทั้งสองเล่มนะครับทำได้ดีเช่นเดียวกันเลย คือการสะท้อนถึงมุมมองทางด้านสังคม มุมมองทางด้านอารมณ์โดยภาพรวมของสังคมครับ ไม่ใช่ง่ายนะครับที่หนังสือสืบสวนจะสามารถสะท้อนมุมมองทางด้านสังคมได้ดีขนาดนี้ครับ หลายๆเล่มเนี่ยจะอิงไปที่เรื่องของคดีฆาตกรรม แล้วก็มุมมองบริบทของพยานผู้ต้องสงสัยต่างๆนะครับ พวกเขาจะสะท้อนออกมาได้ดีครับ แต่ว่าคุณชิจิรินากายามะเนี่ยเขาจะสะท้อนถึงเรื่องของ sociology หรือว่ามุมมองทางด้านสังคมขยายใหญ่ขึ้นมาอย่างมากนะครับ ในเล่มที่สองนี้เนี่ยคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยจะขยายใหญ่ขึ้นนอกเหนือจากอำเภอฮันโนครับทำให้ในเรื่องเนี่ยมีการสะท้อนมุมมองต่อเรื่องของสังคมที่มองต่อคดีเหล่านี้นะครับ แล้วก็ตัวเอกของทีมสืบสวนเนี่ยจะเจอกับบททดสอบที่เข้มข้นมากขึ้น จะต้องมีการทำงานกับทีมสืบสวนอื่น จากอำเภออื่นมากขึ้นครับทำให้ในเรื่องของเล่มที่สองเนี่ยจุดแข็งยังเป็นแบบเดิมแบบเดียวกับเล่มแรก ในขณะเดียวกันจะเพิ่มสเกลของคดีให้ใหญ่โตขึ้น ทำให้ในแง่มุมของบริบททางด้านสังคมเนี่ยจึงมีความขยายขอบเขตกว่าเล่มก่อนไปมากครับ แล้วก็สุดท้ายครับถ้าคุณสนใจเนี่ยหนังสือเล่มนี้เนี่ยราคาหน้าปกอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า บาทครับจำนวนหน้าอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ หน้าครับแล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำหรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ที่สะดวกได้เลยครับ สุดท้ายนี้ถ้าคุณเคยอ่านหนังสือชุดของนิยายสืบสวนฆาตกรมนุษย์กบหรือว่ามีหนังสือนิยายสืบสวนเล่มไหนจะแนะนำเราครับพูดคุยกันได้เลยครับผ่านทางคอมเมนต์แล้วก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ